สวัสดีครับมาดูผลงานวันนี้นะครับ หลวงปู่ทองพูนนะครับเรียกว่ากบกินเดือนนะครับเป็นรูปหล่อเป็นกบ หลวงปู่ทองพูน เขม เปโมนะครับจังหวัดราชบุรี ออกจากวัด499นะฮะออกจากวัด499รุ่นแรกเนี่ยองค์เป็นหมื่นนะรุ่นแรกกบกินเดือนรุ่นแรกเนี่ยองค์เป็นหมื่นนี้เป็นรุ่น2นะ สำนักปฏิบัติธรรมถ้ำจำปาทอง ออกจากวัด499ก็เอา700นะเอา700บาท กบกินเดือนนะรุ่น2 700บาท เหรียญหลวงพ่อแพรปี18นะครับพร้อมตลับเงิน สั่งทำนะตลับเงินถ้ามีพระใกล้เคียงเนี่ย ก็เปลี่ยนองค์ได้นะครับ พร้อมตลับเงินสร้างทำ อย่างดีนะครับเงินแท้ หลวงพ่อแพรปี18มีตอกโค้ดนะครับ พร้อมตลับเงินนะเอา 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาทซื้อตลับแถมพระนะฮะ สมเด็จพระครูมูลนะครับปี2512นะฮะ วัด โบสถ์นะนนทบุรีนะครับลูกศิษย์หลวงปู่เทียนนะครับ ลูกศิษย์หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ฝังตะกรุด5ดอกใต้องค์พระ พระเนื้อผง ทำเหมือนของอาจารย์นะครับ ปี2512เนื้อผง เอาไป600นะ600 หลวงพ่อกึ๋นวัดดอนยานนาวานะครับปี16หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะเหรียญนี้ ก็เป็นเหรียญ ที่ นิยมนะครับเหรียญนิยม หลวงพ่อกึ๋นดอนยานนาวานะครับปู่โต๊ะปลุกเสกปี16อันนี้เป็นเนื้อทองแดง ลมดำนะเอา500นะ500บาท รูปถ่ายหลวงพ่อกลวยปี62ฟิล์มม่วงพร้อมตลับพุกนะ ตลับเนี่ย1,000 กว่าบาทแล้วนะอันนี้พร้อมมารูปถ่าย ฟิล์มม่วงนะครับ ใต้ฐานจะมีสเกลวิ่ง1เส้นยาวๆนะ รูปถ่าย62หนังไก่นะครับกระดาษหนังไก่ ฟิล์มออกม่วง พร้อมตลับพุกเนี่ยเอา1,000นะครับ 1,000 บาท พระธาตุพนมนะครับเหรียญพระธาตุพนมปี2520เหรียญพระธาตุพนมปี2520เลี่ยมวินเทจ เอา400นะครับ400บาท กิ่งหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับกิ่งหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว พระกริ่งหลวงปู่เผือก เอา 1,500 นะครับ 1,500 บาท
หนูอยากเล่นรถบังคับ
กริ่งหลวงปู่เผือก 1,500 สมเด็จหลวงปู่เผือกนะ1 3
ขาหน้ามัน
6 9 ชั้น สมเด็จ9ชั้นหลวงปู่เผือกนะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว สมเด็จ9ชั้นหลวงปู่เผือก เอาสัก900นะ900 9ชั้นชั้นละ100พอดี900 บาท
ขามันนี้
ขุนแผนหลวงปู่หมุน
แม่ปุ้ย
ปี43วัดสุทัศน์นะครับ
ปุ้ย
ด้านหลังเป็นตาปั๊มหลวงปู่หมุน
ไปซื้อขามันนี้หน่อย
ขุนแผนหลวงปู่หมุน เอา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท มวลสารดีมากเลยมวลสารเยอะ พิธีใหญ่นะครับ เอา 1,500 บาท รูปหล่อ รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับปี08วัดไตรนิมิตรนะฮะวัดไตรนิมิตรหลวงปู่ทิมปลุกเสกรูปหล่อหลวงปู่ทวด
อันใหญ่ๆอ่ะ มันคืออันเล็กน่ะ
เป็นกระไหลทองปี08นะครับวัดไตรนิมิตร หลวงปู่ทิมปลุกเสก
หนูยังไม่อยู่เลย
หายากนะเอา800นะครับ800 บาท หลวงพ่อกึ๋นกระไหลทองอันนี้กระไหลทองกรรมการเอา700นะสวยแชมป์โลกเลย700 บาท
อ้าวหนูอยู่มาม่าน่ะ
เหรียญผ้าป่าหลวงพ่อบุญมีบล็อกวงเดือนนิยม ผ้าป่าหลวงพ่อบุญมี บล็อกวงเดือนนะครับเอา900สวยๆ ปิดตา วัดโพธิสัมพันธ์ จังหวัดชลบุรีนะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสก เอา600นะครับฝังพลอย เอา600 บาท เหรียญพระนเรศวร เหรียญพระนเรศวรเอา500 บาท ปี13หลวงพ่อมุ้ยปลุกเสก500 บาท กลีบบัวเมฆพัดหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้ว เอา800นะครับ เอา ต้องหา ล้างคราบเขียวๆออกสักหน่อยสวยเลยนะครับ องค์พระสวยไม่มีลั่นนะสวยสมบูรณ์ เอา800 สมเด็จ วัดปราสาทปี06นะครับ7ชั้น7ชั้นวัดปราสาทปี06สภาพสวยสมบูรณ์ สวยสมบูรณ์ สวยเลยเอา1,000นะครับวัดปราสาทปี06 1,000 บาท หลวงพ่อเงินนะครับ อาจารย์ฟุ้งนะหลวงพ่อเงินอาจารย์ฟุ้ง เอา 1,000 บาทนะครับอาจารย์ฟุ้ง เก่าสวยดี 1,000 บาท เหรียญเงินนะครับเหรียญเงิน วัดไลนะครับ พระศรีอริยะนะครับ วัดไล เนื้อเงินนะ2491นะครับ สภาพนี้ถือว่าสภาพสวยนะสภาพสวย พระสวยพระเป็นพระบล็อกตื้นนะครับพระจะ ประมาณนี้เลยนะไม่ คมไปกว่านี้แล้วนะครับ เนื้อเงินสร้างน้อย บางเจี๊ยบนะ2491เนื้อเงิน นะ มือใหญ่ขายกัน เป็นหมื่นนะฮะอันนี้เอาสัก 7,500 แล้วกัน นะเอาไว้ 7,500 บวกบางๆนะครับ หลวงปู่แหวนพร้อมกล่อง3องค์นะมี3องค์ น่าจะเป็นกระไหล่นาค กระไหล่เงินนะฮะแล้วก็ เอากระไหล่ทอง เงินนาคนะไม่ใช่เนื้อเงินนะกระไหล่3องค์3กระไหล่นะครับเงิน ทองเงินนาค3องค์เอา600 บาทนะครับ600 บาท พร้อมกล่อง ใครสนใจก็ทักไลน์นะครับทักไลน์มาขอบคุณครับสวัสดีครับ